สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนหงส์รับได้ไหมสองไลน์อัพลิเวอร์พูลครับช่วงไร้สามแข้งแอฟริกัน ไลน์อัพหงส์ไร้แข้งแอฟริกัน เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับและหนีไม่พ้นจริงๆที่ลิเวอร์พูลจะต้องได้รับผลกระทบจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะระเบิดฟาดแข่งกันในเดือนมกราคมนี้นะครับ ต้นสายปลายเหตุเป็นเพราะว่าหงส์แดงจะต้องปราศจาก3สตาร์ดังทั้งโมเมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และนาบีเกตาที่จะผลัดกันไปรับใช้ทีมชาติในศึกชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาจนส่งผลให้ทีมมีการเมาส์กันว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือชาวเยอรมันจะเซ็นสัญญาดึงพ่อค้าแข้งเข้ามาเสริมทัพคนใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถิดนะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ที่หงแดงจะหาคนที่มีฝีเกือกมาทดแทนจากการจากหายไปชั่วคราวของ3ดาวเตะระดับพระกาฬ แต่ถ้าหากตามรายงานจากสื่อแดนมักกะโรนีทีมแดงแห่งเมอร์ซีไซด์ก็หมายตาไปที่มาเชโลโปสวิตกองกลางทีมอินเตอร์มิลานอานาดันจูมาปีกทีมบียาร์เรอัลและ เกลสันเบรเมอร์ประกันหลังชาวบราซิเลียนของโตริโนฉะนั้นแล้วนะครับ The Express จึงมองว่าถึงเวลานั้นโผ 11 นักเตะของลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมน่าจะมีรูปโฉมดังนี้นะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นอาลิซงเบเกอร์ อาลิซงเบเกอร์ครับสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วและจะไม่มีใครมาแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งของเขาไปได้แน่นอนตลอดทั้งซีซั่น ถึงขณะนี้เขาก็เก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกไปถึง 5 นัดแล้วตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่และช่วยหงส์แดงนะครับตาข่ายขาดไปแค่ 11 ครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ดีมือกาวชาวซัมบ้าจะต้องพยายามโชว์ความเหนียวหนึบให้ได้อย่างตลอดรอดฝั่งหากเขาหวังพาทีมเหมาแชมป์ทั้ง 4 รายการในซีซั่นนี้ตามที่เจ้าตัวเพิ่งเป่าประกาศกับสื่อไปหมาดๆนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์กิลฟานไดส์เกลสันเบรเมอร์ แอนดี้โรเบอร์สัน แผงแบ็กโฟร์นะครับของลิเวอร์พูลจะไม่ได้รับผลกระทบจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นมากเท่าไหร่นักซึ่งเนื่องมาจากเจลมาติปสอเมินในการเรียกตัวติดทีมชาติแคเมรูนเพื่ออยู่รับใช้ต้นสังกัดในถิ่นเมอร์ซีไซส์ แต่ถึงนั้นก็เถอะนะครับหากเบรเมอร์กองหลังทีมกระทิงหินโตริโนย้ายมาทำอาหารกินกับเรสเมจีนจริงๆแล้วก็มันก็น่าจะเป็นการเสริมแนวรับที่ดีไม่หยอกโดยสตาร์ในวัย 24 ปีมีผลงานที่น่าประทับใจในลีกเมืองพิซซ่าและมีคุณสมบัติพร้อมมูลนะครับที่สามารถลงเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอนถ้าหากจะมีการย้ายต้นสังกัดเกิดขึ้นในช่วงกลางแถบ ขยับมาที่แผงกองกลางฟามิโย จอร์แดน ฮานเดอร์สัน มาเชโล โปรโซวิช เชื่อกันว่าโปรสวิตก็ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่ต้องการได้นักเตะมาทดแทนเกียต้าซึ่งจะผลัดไปลงเล่นให้กับทีมชาติกินีในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหากไม่มีอะไรผิดพลาดและที่สำคัญในระยะหลังเกียต้าก็มีบทบาทที่สำคัญกับเรดเมนชีนซะด้วยแม้ในช่วงแรกที่ย้ายมาจากอาบาเลซิกในปี 2017 ค่อนข้างที่จะกระเสือกกระสนกับสโมสรใหม่ไม่น้อย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรการได้โปรสวิตเข้ามาเสริมทัพช่วยเพิ่มทางเลือกในแดนกลางให้กับลิเวอร์พูลเนื่องจากพอค้าแข้งทีมงูใหญ่มีความสามารถรอบด้านอีกทั้งประสบการณ์ของเขาก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับเรดเมเชียนมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้นนะครับพร้อมกันนี้นะครับลู่ทางในการย้ายทีมในเดือนมกราคมของเขาก็เปิดกว้างไม่น้อยเนื่องจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับแชมป์ในศึกกัลโชซีเรียอาอิตาลีในช่วงซัมเมอร์ เกียร์มาที่กองหน้า อาร์โนดันจูมาดิโกโซตาโรเบโตเฟอร์มิโน ไม่ต้องสงสัยเลยครับถ้าหากลิเวอร์พูลปราศจากทั้งซาร่าและมาเน่ไปพร้อมๆกันนะครับมันก็ต้องเป็นข่าวดีสำหรับทีมคู่แข่งเนื่องจาก2พ่อค้าแข่งแอฟริกันทำเป้ากับสโมสรได้รวมกันถึง25ลูกในทุกรายการซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อป ดึงตัวอดีตปีกทีมบอร์นมัธมาร่วมทีมได้เขาก็น่าจะช่วยกลบช่องโหว่ของการปราศจากดาวดังที่มีภารกิจรับใช้ทีมชาติลงไปเยอะเลย แต่การย้ายมาร่วมทีมเรือดำน้ำสีเหลืองในช่วงซัมเมอร์ต้องบอกว่าทีมชาติฮอลแลนด์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกระทั่งกลายเป็นที่หมายปองของเรสเบเชียนในตลาดหน้าหนาวนี้ส่วน2นักเตะที่จะได้ประสานงานกับเขาก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโชต้าและเฟอร์มิโนนั่นเองนะครับ หากว่านักเตะรายนี้สลัดอาการเดี้ยงอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังได้สำเร็จนะครับ นี่คือ11ตัวจริงไลน์อัพของลิเวอร์พูลครับถ้าหากได้3นักเตะที่ว่านี้เข้ามาแล้วก็เพื่อมาแทนที่เกียต้าซาร่ามาเน่นะครับแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับ BBC ตีข่าวทีมชาติเซเนกัลเร่งส่งตัวซาดิโอมาเน่กลับคืนลิเวอร์พูลหลังผลการเอ็กซเรย์ไม่น่าไว้วางใจ มีรายงานข่าวไม่สู้ดีนักออกมาจากทาง BBC Sport สื่อชื่อดังระดับโลกไม่มีรายงานมาว่าทีมชาติเซเนกัลตัดสินใจส่งซาดิโอมาเน่กลับคืนสู่สโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเมื่อวันอาทิตย์นี้หลังจากที่ผลเอ็กซเรย์ออกมานั้นดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของมาเน่นั้นไม่สู้ดีนักและไม่สามารถลงสนามช่วยทีมชาติเซเนกัลในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติเซเนกัลพบกับทีมชาติคองโกในวันพรุ่งนี้ โดยทางด้านอาริยูซิเซ่นะครับผู้จัดการทีมชาติเซเนกัลก็ได้พูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบกับทีมชาติคองโกในวันพรุ่งนี้โดยระบุว่าทางทีมชาติเซเนกัลได้ส่งตัวซาดิโอมาเน่เข้าทำการเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังเกิดอุบัติเหตุในเกมทีมชาติที่เซเนกัลพบกับโตโกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าผลเอ็กซเรย์ที่ออกมานั้นไม่ดีอย่างที่เราทุกคนคิดโดยผลการเอ็กซเรย์แสดงเห็นว่าซาดิโอมาเน่ได้รับบาดเจ็บบริเวณซี่โครงเล็กน้อยแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้มาเน่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในเกมที่ ทีมชาติเซเนกัลพบกับคองโกในวันพรุ่งนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และเราก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะส่งตัวซาดิโอมาเน่กลับคืนสู่ต้นสังกัดลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ เพื่อให้ตัวเขานั้นได้กลับไปรักษาที่สโมสรต่อไป และเมื่อมีคำยืนยันออกมาจากผู้จัดการทีมชาติเซเนกัลขนาดนี้ นั่นก็แปลว่ามาเน่น่าจะมีอาการบาดเจ็บไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมชาติเซเนกัลส่งตัวมาเน่กลับคืนสู่สโมสรลิเวอร์พูลในทันที และคาดการณ์กันว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่อาจจะทำให้มาเน่ต้องพักรักษาตัวหลายเกมถ้าหากผลการสแกนที่ลิเวอร์พูลออกมาไม่ดี ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลอาจจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาเน่ในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันเสาร์นี้ และจากการแถลงข่าวก่อนเกมนะฮะทีมชาติเซเนกัลก็แจ้งว่าพวกเขากำลังส่งตัวซาดิโอมาเน่กลับคืนสู่สโมสรลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้โค้ชทีมชาติรายนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าซาดิโอมาเน่นั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก และการที่พวกเขาเปลี่ยนมาเน่ออกจากเกมในนาทีที่ 28 นั้นเป็นเพียงแค่การป้องกัน และระมัดระวังไม่ให้นักเตะได้รับบาดเจ็บ แต่ในความเป็นจริงนั้นมาเน่มีการบาดเจ็บจริง ๆ และปัญหาการบาดเจ็บซี่โครงนั้นไม่สามารถใช้การผ่าตัดรักษาได้ และต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเอง เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นทางลิเวอร์พูลจึงไม่ทราบเลยว่ามาเน่จะต้องพักรักษาตัวนานเท่าไหร่ นอกจากจะต้องกลับมาสแกนอย่างละเอียดที่สโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งเท่านั้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะฮะมาเน่ก็เคยได้รับบาดเจ็บจากเกมทีมชาติมาแล้ว 2 ครั้ง นั่นก็คือการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายในปี 2017 และอีกครั้งในปี 2018 ที่มาเน่ได้รับบาดเจ็บบริเวณนิ้วโป้งหัก และต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด ดังนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องลุ้นผลการสแกนว่ามาเน่จะได้รับอาการบาดเจ็บมากน้อยสักแค่ไหนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ และเขาอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์หรือไม่ ซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับคำพูดของโค้ชทีมชาติรายนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับ โอ้ยเจ้ากะเว้าตัวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 14 พฤศจิกายน